Letter SF Logo Design Adobe Illustrator โลโก้อักษรทับซ้อนนะครับ เราก็มาออกแบบโลโก้ที่มันมีลักษณะทับซ้อนกันแบบนี้นะครับ มาที่ Artboard Tool แล้วก็เลือก New Artboard จัดวาง หลังจากนั้นนะครับก็มาที่เครื่องมือ Type Tool มาเลือก Select พื้นที่ในการพิมพ์ตัวอักษร พี่จะพิมพ์คำว่า SF นะครับ กดชิปค้างไว้แล้วก็พิมพ์คำว่า S แล้วก็ F อันนี้นะครับ พี่จะเลือกไซส์ที่ ป้อนไปเลย 500 point นะครับ แล้วก็ Enter หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะ ได้ลักษณะของตัวอักษร ตัวอักษรวันนี้พี่จะใช้คลิปนี้พี่จะใช้อังสนานะครับ อังสนานิวนะครับ ซึ่งมันมีสไตล์เป็น regular นะครับ เมื่อได้ตัวอักษรมาแล้วเราก็กด Ctrl บวก Shift บวก O เป็นการ create outline หลังจากนั้นก็กด Shift ค้างไว้เลือกดึงขยายขึ้นมาให้มันใหญ่ สักประมาณนี้ คลิกเมาส์ขวาสั่ง ungroup จากนั้น ตรงนี้พี่จะสั่งให้ เอาตัวนี้เป็นสีเหลืองนะครับ เพราะว่าเราจะได้เห็นความแตกต่าง จากนั้นก็ทำการยกตัว F นะครับ มาวางในตัว S แบบนี้นะครับ สักประมาณนี้ ขยับให้มัน ใกล้เคียงกับแบบนิดนึงนะครับ ให้มันต่ำลงมานิดนึง จะลองดูนะครับโอเคแล้ว หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะเลือก ที่ตัว F ไว้นะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับ พี่จะเลือกตัว S นะครับ แล้วก็ มาที่ Object Arrange Bring to Front นะครับ หลังจากนั้น เมื่อกี้เอาตัว S มาอยู่ข้างหน้าตัว F แล้วนะครับ พี่ก็จะเลือกตัว S เอาไว้ แล้วก็มาที่ Object มาที่ Path แล้วก็มาที่ Offset Path ตรงนี้ติ๊ก Preview พี่ต้องการที่จะให้ตัว S เนี่ยมันมีขอบยื่นออกไปนอกเหนือจากตัวของมันแล้วเนี่ยมีขอบยื่นออกไปอีก 10 พิกเซลนะครับ อันตรงนี้นะครับ Offset ถ้าเราต้องการให้มันใหญ่กว่านี้ก็ได้ก็ใส่ค่าเข้าไปนะครับ แต่อันนี้สำหรับ คลิปนี้พี่ต้องการแค่ 10 พิกเซลเมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับอย่าลืมติ๊ก Preview ด้วยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดโอเค หลังจากนั้นพี่จะเปลี่ยน ตัว Object Path เมื่อกี้ให้มันเป็นสีที่แตกต่าง เปลี่ยนมาเป็นสีแดง เราจะเห็นว่าขอบที่มันยื่นออกไปนะครับ ขอบที่มันเป็น Object Path นั่นก็คือสีแดงนี้เองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่เครื่องมือ Zoom Tool Zoom ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็มาเลือกที่เครื่องมือ Shape Builder แล้วก็มาเลือกที่ถาดสีให้เป็น Fill เป็น None นะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder ลากนะครับ อ๋อ ขอโทษนะครับ ลืมเลยครับ ลืมส่วนสำคัญเราต้อง ใช้ Selection Tool นะครับ เลือกทั้งสองวัตถุก่อนนะครับ เลือกทั้งสองวัตถุแบบนี้ หลังจากนั้นอันนี้พี่จะซูมนะครับ เพื่อจะได้เห็นรายละเอียดชัดๆ จากนั้นเราก็มาที่เครื่องมือ Shape Builder แล้วก็มาเลือกที่ถาดสี เลือก Fill เป็น None จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder นะครับ ดึงลาก ลากเฉพาะส่วนที่เป็นเส้นแดงนะครับ นะครับ ตรงนี้อย่าเข้าไปลากมันนะครับเอาไว้ก่อน หลังจากนั้นก็ลากไปแบบนี้ครับ ลากไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงลากมา ลากเฉพาะเส้นแดงที่ อยู่แบบนี้นะครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือซูม ครับซูมเอาออกไป แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ใช้เครื่องมือ Shape Builder ดึงลากดู เนี่ยครับ มันจะเป็นเส้นสีแดงรอบรอบตัวอักษร นั่นแสดงว่าโอเคแล้วนะครับ หลังจากนั้นตัว S เราเลือกเป็นสีส้มนะครับ พี่ก็จะใช้เครื่องมือ Shape Builder แล้วก็มาเลือกสีส้มเอาไว้แบบนี้ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder ลากไปครับ ลากไป ก็ลาก ทดสอบดูนะครับ นี่นะครับ มันเป็นเส้นสีแดงๆรอบตัว S นะครับ สำหรับตัว F เราก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder แล้วก็มาเลือกสีเป็น สีดำนะครับ จากนั้นก็ใช้เครื่องมือ Shape Builder ลากแบบนี้ แล้วก็ ลากแบบนี้ ลากในส่วนที่มันเป็นสีแดงให้มันเป็นสีดำด้วยนะครับ อย่างนี้ หลังจากนั้นก็มาตรงนี้นะครับ ลากแบบนี้ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ selection คลิกทิ้งไปก่อนหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นก็ เลือกชิ้นนี้แล้วก็กดชิปค้างไว้ เลือกชิ้นต่อมา กดชิปค้างไว้ด้วยนะครับ เลือกชิ้นต่อมา แล้วก็มาเลือกที่ตัว S แบบนี้ จากนั้นเมื่อเลือกทั้งหมดแล้วก็ Ctrl X เป็น Edit Cut นะครับ แล้วก็ใช้ Selection Tool เลือกพื้นที่ทั้งหมดแบบนี้ แล้วก็ delete ทิ้งไป จากนั้นก็ Ctrl V เป็นการเพจกลับคืนมา แล้วก็ Ctrl G เป็นการกรุ๊ปนะครับ จัดวางให้อยู่กึ่งกลางหน้า artboard Letter SF Logo Design Adobe Illustrator โลโก้อักษรทับซ้อน ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนะครับ ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นการสนับสนุนyura55ด้วยนะครับ สวัสดีครับ